ไปเสี่ยงแต่งการแต่งงานไปแล้วฮะ ก็จักโตเป็นคนเก่ากระเทียนที่สิลืมไปผู้ชายมีหมากไม้เป็นอย่างโตคือบ่เหลือ
ที่ให้เรื่องไปจังไดคะ ในเมื่อไอ้เสี่ยงเนี่ย จุบุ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 มือคืนวันเพ็ญ นี่ ผัวฉัน ฉันก็เป็นเมีย ถ้าเธอรับก็ได้ก็ต้องมาบีบน้ำตาน้ำคัน ไป
เสียงหมาตัวใดมันมาขบกันดึกๆ
แพงตา
ยามหนาไปละ
เดือนๆเดี๋ยวนี้แม่
นี่ตีสิ่งที่อายอยากให้มันเกิดขึ้น
ไอ้ได้ผิดไปแล้วมันน่ะเสียที่แก้วว่า
แสดงว่าหมาแม่ญาติหมาเถิกได้แม่เดี๋ยวนี้
ขออภัยในเตือนนี้แพงตากับเมนเมีย
คนแท้
เมียที่ถือต้องตามกฎหมายของพี่เสี่ยงทั่วใจเย็นๆเนาะ
ยางมาแม่คอยยาง
ย ามายามา
เดี๋ยวไอ้สิอธิบาย
ไม่ยังก็ละ
สิเขี้ยมันเขาถือใจแพงตาหลายที่สุดเนาะน้อง
คุณแม่ย่ามาบ่
เห็นละแม่หมาตัวใดมันกัดกัน
หลาเนาะ คอยปากคอยเอา
สวัสดีไหมจ๊ะ
มาไหนมาได้
แม่ย่ามาแม่ย่ามา
มาเถียงกันเอาผัวเอาเมียกันอยู่เนี่ยจะไม่อยากอายบ้านอายคนเด้
อุ้ย ยังก็ลายังก็ยังก็ นมัสการอุปเมียนเตโตขมะยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีค่ะคุณย่าค่ะสวัสดีค่ะคุณย่าแจ่มแจ่มโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายตายไม้เดี๋ยวลบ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 ไม่ลบไม่นะ
เสียง
ครับแม่
มึงเสียจังไดบักสมองหมา
ตอนนี้เสี่ยงคิดยังบ่ออกดอก
มึงเฮ็ดจังใด วะ มึงเฮ็ดจังได
หัวสมองเสี่ยงมันมืดไปเบิดแล้วแม่แม่ซอยเสี่ยงคิดเนี่ย
ตายแน่แม่ตายภาคพอมึงน้ำอีกแน่แม่ ยายข้าบ้าพ่ออยากควางในสมองมาอุกอ่าง ฟังเหตุผลแต่ละกรรมมันทำให้คอยคิดลาย
ใจเย็นๆน้องล่ะ
เสียงข้าบ้ากระซัวให้ลื่นคำแม่จนเสียศูนย์พอคำมุนแม่บุญญาสิดากูกะตอน นี้ คิดให้ดีเด้อเท้าเสี่ยวไผ่ให้เจ้าป่า ส่วนมาลูกไผ่ยาสาวแพงตาทอดหัน ผู้หมายมัน ได้แต่งงา
ป้าสาวเพ่งตาเท่านั้น
น ลูกแม่ มึงเสียจังไหน บาดมึงเห็ดมึงประเคิด บาดนี่มึงเสียกูซอยมึงใดใดจังใด ขันพอขมูลหูแม่บุญย่าเขาสิมาเตะปากกูเดี๋ยว ตายบ้าปะเนี่ย
พ่อประเลิกสิแตกมา ในระหว่างมีปัญหาหนักกูหลายเครื่องกินพิษเสน่ห์มาเพมา
ตายซ้ำบ่
เธอสงสารนางแก้วผู้มาทวงสัญญาพี่ ความผิดนี้ทอฟ้าอย่าเอาบ้าบ่รับเอาเดโน ข้ามาแก้วใจมาเก่าเบา มันเลยเราให้สับสนแม่ผมเอ้ย
เว้ามาเว้ามา ฟังเสียงเบาอีหล่ะฟังเสียงเบา
แม่ครับ แม่ฟังเสียงเด้อ
ยืนเว้าฟังเว้าอยู่นี่ล่ะ
แม่ผมเอ้ย ผมเสียเอา
เอาไปแล้วล่ะ ฟังไอ้เสียงเบาได้ล่ะเด้อ
ทั้งสองคนบ่ปล่อยวางทั้งสองกำ
ทั้งสองคน
ผมได้ทำผิดแล้วขออภัยเจ้าเด้อแม่
โถโถโถเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งลูกอับ
ฮับฮับฮับ
แพงตาเอ้ยให้เห็นใจ ไอ้บ้างแน่เจ้าเป็นเมียผู้ใหญ่อาย แก้วคนตาย พี่บอกว่าอาย ในเถื่อนี้ แพงตา ไอ้ตกลงว่าสิเอาทั้งสองกำให้แพงตาเป็นเมียใหญ่ แก้วเขาเป็นผู้น้อยทั้งสองลายหากันแพงตาสิรับได้บ่น้องลา
แพงตารับบ่ได้ดอกอาย เสียผู้หญิงคนนี้เกิดมาหัวเมือง ผัวหนึ่งเมียสองแต่คนอื่นเขาหัวแพ้เจ้าหนาไปไว้ใส่
ไปไป
แต่แพงตาสิไอเฮ็ดจังใดไอ้ก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ไอเฮ็ดลงไปคือกัน แก้วใจก็ก็เป็นเมียคนหนึ่งแม่แพงตา
ถ้าอยากรับผิดชอบ ไอ้ก็เชิญอยู่กับมันสองคนไปเลย
เราแพงตาล่ะ
แพงตาสิขึ้นไปอยู่บ้าน
ไปบ่ได้พี่เสี่ยงบ่ให้แพงตาไปใส่เป็นเด็ดขาดแพงตาจะต้องอยู่น้ำพี่เสี่ยง
ปล่อยแพงตาไปซะ
บ่
คนที่แพงมามีความหมาย
แพงตาใจเย็นๆฟังพี่เสี่ยงก่อน
เชื่อตาอยู่กับมันสองคนไปเลย
จังใดพี่เสี่ยงก็บ่ยอมปล่อยแพงตาไป
แพงมาอยากอยู่นี่แพงอยากกลับบ้าน
ใจเย็นๆน้องๆล่ะ ไอ้หักแพงแพงอยู่นี่ล่ะ
เอื้อย เอาแล้วไป
แพงสิไปใส่ ไอ้บ่ให้แพงไป
ไป ไป ไปไป